สิ่งที่เธอเห็น คือภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตา แม่ แม่นอนจมกองเลือด ร่างของนางเนียน นอนคว่ำหน้ากลางบ้าน เลือดสีแดงเข้มแห้งติดพื้นไม้ทั่วบริเวณ กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่ว ผมของแม่กระเซอะกระเซิง แขนขาแข็งทื่อ ร่างกายของแม่ไม่ขยับ แม่ พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง ทิ้งกระเป๋าสะพายลงกับพื้นก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหาร่างแม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอจับตัวแม่ หวังว่าแม่จะแค่เป็นลม หรือยังพอมีลมหายใจ แต่ไม่ ร่างของแม่เย็นเฉียบ พิมพ์ตัวสั่นสะท้าน หัวใจของเธอแทบแตกสลาย มือของเธอเปรอะเปื้อนเลือดจากร่างแม่ เธอสะอื้นจนแทบยืนไม่ไหว หลังจากที่พยายามตั้งสติ พิมพ์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรแจ้งตำรวจ มือของเธอสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ แม่ของหนูถูกฆ่าตาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรับเรื่อง พิมพ์รีบให้ข้อมูลทุกอย่างที่เธอคิดได้ และคนที่เธอนึกถึงเป็นคนแรกก็คือ เจียม พี่ชายของเธอ